ก็สกอันมื้อนี้มีหยังแน่มื้อนี้มีหยังแน่
มื้อนี้บ่ครับมื้อนี้มีเมนู ปลาเผาปลาเผาแล้วก็
ปลาเผา
ครับผมปลาเผา ต้ม ต้มปลาคอใหญ่ต้มปลาคอใหญ่ใส่
เป็นปลาคอไง
เอ่อผักติ้วใส่หมูแดงใส่ผักติ้วนี่ครับต้มปลาคอใหญ่ใส่หมูแดงใส่ผักติ้ว
อ๋อ
ปลาเผาต้มปลาคอใหญ่ใส่หมูแดงใส่ผักติ้ว ได้กุ้งมาจากชัยภูมิครับ ได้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 กุ้งมาจาก
เนื่อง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 ในโอกาสหยังนี่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับ
บ่กิจกรรมมีหยังมื้อนี้
มื้อนี้มีเอาปลาขึ้น สูบปลา
สูบเป็นหยัง
ครับสูบปลามาใส่บ่อใหญ่ไว้
อ๋อสูบจากบ่อหน่อยมาใส่บ่อใหญ่
ครับได้ปลาประมาณองค์แดงหนึ่งนี่แหละองค์แดงไง
ตัวน้อยคัด
ปลานิ่นปลาขาว
คัดตัวน้อยปล่อยลงสา
แม่นครับ
ตัวใหญ่เอามาไว้สู้หมูกิน
ครับผมมื้อนี้
เอามาเด้อพี่น้องเด้อปลาต้มปลาคอใหญ่ น้ำเขียวเหนียว สดพี่น้องสด โอ้ยเบิ่งผู้ตำหงแน่เป็นแต่แซ่บครับ อันนี้มาจากบริษัทใดครับบอกได้ครับ
มียูจี
เพื่อก็จะสนใจธุรกิจน้ำเจ้าเพื่อว่าไปเฮ็ดเรามันอ้วนไหม
อ้วนวะ
ก็ก็สิไปเฮ็ดน้ำจะได้อ้วนปานนี้ มันเป็นแต่เอ็ดแต่อยากครับ ตำหุ้งหัวเหลียง มาได้มาหุ้งนี่มันบ่ได้กินง่ายๆที่หุ้งหัวเหลียง มันบ่มีบุญก็บ่ได้กิน
เรื่องเจ้าเป็นอะไร
อันสาปลาแล้วนะปลาน้อยเอาไปปล่อยเบิด ผู้ก็เจ้าบ่มีสิกินก็เจ้าก็จะกั้นใจตายเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดเฮ็ดไว้กินที่เหลือเผื่อแผ่ ให้พี่ให้น้องไม่ต้องการขาย ไม่ทำเป็น บ่ทำเป็นธุรกิจเนาะ
ครับ
เงินบ่อยเบาด้วย
ครับผม
ให้เป็นพี่น้องครอบครัวแบบพอเพียง ที่เหลือก็แบ่งปันไปแต่ว่าขนาดปันไปทั่วโลกมันก็บ่ได้ละบนบนป่าสาใหญ่ปานนั้นเนาะ แต่พอได้กินได้ยาพอได้พี่น้อง บ้านไกลเรือนเคียงมาเด้อพี่น้องกิจกรรมดีๆบ้านสวนจ่าส่งน้องซอนมื้อนี้บ่ได้กินดอกกี้โป้มนั่น มีแต่ปลาคอใหญ่เนาะ
นี่